มาฟังบทสัมภาษณ์หลังเกม ของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มจากทีมเยือนก่อนครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับน้องวัฒนพลครับ playmaker ของทีมสุรินทร์ซิตี้ครับ วันนี้อยากจะสอบถามนะครับว่าหลังเกมเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่มาเก็บ3แต้มนอกบ้านนะครับ
ครับผม ก็เป็นสามแต้มที่ล้ำค่าเลยใช่ไหมครับ
ครับ จะได้อยู่หัวตารางยาวๆครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับสภาพทีมโดยรวม
ก็ ดีครับ แต่ยังขาดผู้เล่น 2-3 คนครับ บางคนก็เจ็บ บางคนก็ ไป รับใช้สถาบันครับ
อ๋อยังมีตัวที่ยังไม่ full team ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สำหรับนัดหน้าครับ เป็นไงเกมหน้าจะเป็นบอลถ้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เจอใครครับ
เจอกับปลวกแดงครับ
เป็นไงครับความพร้อมของทีม
ก็ เต็มร้อยครับ
ก็ จะมีการ rotation ไหมครับ หรือว่าเป็นชุดใหญ่นะครับยังเน้นอยู่ไหมครับ
น่าจะ
รายการ
ชุดใหญ่ครับ น่าจะเน้น
แข่งในวันไหนครับวัน
วันพุธที่จะถึงเนี่ย
อ๋อพอดีถึงนี้เจอกับปลวกแดงใช่ไหมครับและสุดท้ายนี้ครับ
ครับ
อยากให้ฝากถึงแฟนบอล ของทีมสุรินทร์ซิตี้หน่อยครับ
ครับก็ ฝาก มาเชียร์ สุรินทร์ซิตี้ทุกคนนะครับ พวกผมจะทำให้เต็มที่ครับครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับแล้วก็มาฟังฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ครับเริ่มจากกัปตันทีมนะครับ วันนี้ทำประตูได้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับวรวัฒน์บุตรดีครับกัปตันทีมแบล็คแคทครับ อยากให้ฝากถึงหลังเกมหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ครับ
ครับก็วันนี้เราเจอทีมหัวตารางครับเราก็ สู้ได้ดีครับน้องๆก็เต็มที่กันทุกคนครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะขึ้นนำแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาหลังจากเสียประตูได้หลายครั้งครับ
ครับ
แต่ก็ ต้องบอกว่าก็ปัญหาเดิมครับ แต่ก็เราเดี๋ยวเราจะกลับไปซ้อมใหม่ครับ แล้วก็กลับมาแก้ไขครับก็เสียดายครับ
ครับแต่วันนี้ทำประตูได้ด้วยนะครับ น่าเสียดายมากครับโหม่งสวยมาก
ครับ
<laughs> รู้สึกไงบ้างครับวันนี้เป็นประตูแรกไหมครับของฤดูกาลนี้
ก็ ทำประตูได้ก็ดีใจครับ แต่ก็ เสียดายที่ทีมไม่ชนะครับ
เปลี่ยนจากการยิงเป็นผลการแข่งขันน่าจะดีกว่านะครับแต่ก็โอเคครับไม่เป็นไรโอเคสำหรับแมตช์หน้าครับ
ต้อง ครับน่าจะดีกว่าครับ
เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลยครับเป็นไงครับ
ครับ
ความพร้อม
ครับก็เมืองเลยก็เป็นทีมที่ดีครับแล้วก็ เราจะกลับมา ซ้อมอย่างเข้มข้นครับ แล้วก็เตรียมไปสู้กับเมืองเลยครับ ก็ฝากแฟนบอลครับ เป็นกำลังใจเชียร์พวกเราต่อครับ ยังมีแมตช์ให้เชียร์อีกหลายแมตช์ครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับโค้ชท็อปครับไกรเกียรติคุณนะครับครับโค้ชของทีม Black Cat FC ครับอยากจะให้โค้ชท็อปพูดถึงหลังเกมวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับผม
เกมวันนี้นะครับต้องบอกว่า สนุกนะครับสนุกแล้วก็
ครับ
แบล็คแคทเองเนี่ยก็วันนี้ก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่าจะคว้าชัยนะครับแต่เห็นว่าเกมวันนี้ออกมาค่อนข้างที่สนุกแล้วเราก็ครองเกมได้เกือบ
ครับ
ตลอดทั้งเกมเลย
ครับ
นะครับแล้วก็แต่ว่ามีจังหวะผิดพลาดนั่นเองนะครับที่ทางกองหลังเสียสมาธินิดหน่อยอาจจะเสียประตูอะไรเงี้ย
ครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางไหมครับ
ต้องมองไปที่การพัฒนามากกว่า
ครับ
นะครับใครที่ติดตามแบล็คแคทมาเนี่ยจะเห็นว่านัดนี้เล่นดี
ครับ
นะครับจากนัดแรกที่ฟุตบอล ไม่สนุกไม่อะไรเงี้ยผมก็พยายามทำให้แบล็คแคทเนี่ยเป็นทีมที่เล่นฟุตบอล entertain ครับแล้วก็คือเล่นเกมรุกนั่นแหละนะครับแล้วก็วันนี้ก็ทำได้เห็นว่ามันสนุกจริงนะแต่เปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้นั่นเองแต่เห็นได้ว่าพัฒนาการของเด็กเนี่ยก็มองไปที่พัฒนาการของเด็กเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อย
ใช่ครับ ทางทีมงานก็ดูว่าดีขึ้นเรื่อยๆเช่นกันครับถือว่ามีการพัฒนานะครับ
ๆดีขึ้นเรื่อยๆ จะมองไปตรงนี้มากกว่าส่วนผลการแข่งขันเนี่ยผมว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยเรื่องของความนิ่งนะครับของผู้เล่นหลายๆหลายตำแหน่งนะครับผมว่ามันน่าจะออกมาในทิศทางที่บวก
ครับผมสำหรับเกมหน้าครับเรายังได้เล่นในบ้านอีกหนึ่งนัดเจอเลยครับความพร้อมของทีมเป็นไงบ้างครับโค้ชท็อปครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ความพร้อมของทีมเนี่ยทั้งผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ที่ มีอาการ ไข้นะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็เริ่มกลับมาซ้อมนะได้กลับมาซ้อมเริ่มมีช้อยให้ผมได้เลือกในการเล่น
ครับผม ครับ
เนี่ยมากขึ้นนะครับต้องบอกว่าทุกคนก็พัฒนากัน มากพอสมควรตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะก็คือพยายามจะทำฟุตบอลให้มันเป็นฟุตบอล entertain นะครับเล่นแล้วสนุกเล่นแล้วก็โอเคไม่รับไม่อะไรผมคือไม่มีรับนะครับก็คือแน่นอนนะครับในเมื่อฟุตบอล entertain เจอเมืองเลย ครับ
คาดหวัง3แต้มไหมครับ
เราก็คาดหวัง3แต้มแน่นอน
ในบ้านด้วย
ครับ
โอเคครับงั้นสุดท้ายนี้อยากให้โค้ชท็อปฝากถึงแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ในวันนี้นะครับ
อยากฝากถึงนะฮะแฟนบอลนะฮะที่ตามทางเพจแล้วก็มาดูที่สนามนะครับ จริงๆก็อยากจะเชิญชวนมาดูที่สนามนะครับฟุตบอลมันสนุกนะฮะฟุตบอลสนุกมากขึ้นแล้วก็เด็กๆเนี่ยก็เล่นได้ตามที่อยากจะให้มันเป็นฟุตบอล entertain จริงๆ
ครับผม
นะครับก็อยากให้เชิญชวนนะมาดูที่สนามนะครับโดยเฉพาะนัดหน้าเนี่ยเราเจอ เมืองเลยนะครับก็อยู่
ในวันที่วันเสาร์ครับผม
12วันอาทิตย์
อ๋อเป็นวันอาทิตย์โอเคครับ
นะครับวันอาทิตย์ที่12นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะมาให้กำลังใจเด็กๆนะครับให้กำลังใจเด็ก
ครับ โอเคครับขอบคุณคุณโค้ชครับ
ๆ